สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์สิมาพาเลาะมึง ต้นไม้ที่แม่ทิพย์ปลูกเนาะจ้ะเนาะว่าอัปเดตว่าเข้าไปได้ฮอดไสแล้วจ้ะเพราะว่า ไอ้ก่อนแม่ทิพย์จะกลับเนาะจ้ะอีกอาทิตย์กว่าๆแม่ทิพย์ก็กลับแล้วนะ ก็สิมาอัปเดตมึงว่ามันแบบมันเจริญเติบโตมันไปได้ฮอดไสแล้วไปมึงนำกันจ้ะแม่ทิพย์พาพี่น้อง ต้นมะพร้าวมึงเนี่ยกำลังงาม แม่ทิพย์มาเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์รดน้ำนะ เขากำลังแบบ งามต้นนี้ มันสิมีต้นหนึ่งจ้ะที่เตี้ยที่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเพราะว่าอยู่อีกฝั่งทางหนึ่งพุ่นจ้ะ ก็เลาะไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวพาไปมึง นี่ต้นไอ้นี่ก็ใบร่วงพี่น้อง ต้นเพกา ต้นเพกาต้นนี้ก็ใบร่วง <coughs> ใบร่วงเนาะจ้ะเนาะใบเขาเหลืองแล้วก็ดอกเขาก็ร่วงหมดแล้วจ้ะ บ่ฮู้ว่าจะเป็นหรือเปล่าถ้าบ่เป็นแม่ทิพย์ก็คือตัดทิ้มเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่า เอาไว้มันก็บ่เกิดประโยชน์นะ ถ้าเขาบ่เป็นหน่วยนะจ้ะพี่น้องแล้วก็เป็นเสา ยอดเสาต้นเดียวขึ้นไปจังซี่จ้ะพี่น้อง เนี่ยต้นเพกาจ้ะ ถ้ามึงไปเรื่อยๆก่อนว่าสิเป็นจังใดนะจ้ะ นี่ก็คือ ต้นบักพร้าวอีกต้นหนึ่งจ้ะต้นนี้ยิ่งต้นใหญ่พี่น้องเนี่ย ต้นบักพร้าว ต้นนี้ใหญ่กว่าต้นนั้นพร้อม บัดนี้รอบๆข้างนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ไก่ นกยูงแล้วก็ไก่เขาแบบว่าเวลาเรารดน้ำเนาะจ้ะเนาะ หรือเฮารดน้ำจังซี่นะมันชุ่มหม้องนี้แม่จ้ะพี่น้องเขาก็มาคุ้ยเขี่ย ไก่กับนกยูงจ้ะพี่น้องเนี่ย ไปต่อเนาะสิได้เร็วๆจ้ะ ลมพี่น้อง ลม ตัวนี้ก็เป็นใน ต้นบักนาว ต้นบักนาวหรือต้นไอ้เลมอนแม่จ้ะพี่น้องเลมอนที่เป็นสี เหลืองแม่จ้ะ เนี่ยแม่ที่เพิ่งมาปลูกได้ประมาณจะ2 อาทิตย์แล้วล่ะจ้ะ เขาก็เริ่มใบร่วงเนาะจ้ะเนาะเริ่มใบร่วง ไอ้ลูกเขาแต่ว่า บัก เลมอนต้นนี้นะแม่ที่มาปลูกนี่แม่ที่ซื้อมาแพงแพงเด้อพี่น้อง ต้นนี้นะ3,000แต่ว่าเขาแบบเขาเป็นลูกแล้วนะเขามีลูกแล้วเสีย ต้นนี้3,000พี่น้องแม่ทิพย์ซื้อมาปลูกนี่ ก็ถ้าบ่เป็นให้แม่ทิพย์นะถ้าบ่ติดให้แม่ทิพย์หรือบ่ โตให้แม่ทิพย์นะเสียดายมากเลยจ้ะเพราะว่ามันแพงต้นตั้ง3,000จ้ะ เนี่ยไปต่อจ้ะ เนี่ยแม่ทิพย์ปลูกปีนี้ปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์เลยจ้ะ ต้นเลมอนนี่เนาะ ก็ไปต่อ บักนาวพี่น้อง เนี่ยบักนาว เขาผลัดใบจ้ะ ตั้งแต่ที่แม่ทิพย์มานี่ รู้สึกว่าเขาแตกกิ่งก้าน แตกยอดใหม่ ผลัดใบใหม่ งาม แล้วก็บ่ค่อยมีแบบว่า มีโตอีหยังกิน หรือโตหนอน หรือโตไอ้แมงสร้างแม่จ้ะ โตเขียวๆอะ กิน เพราะว่าแม่ทิพย์ดูแลนะจ้ะ แม่ทิพย์เบิ่งเขา มันก็เลยอันนี้จ้ะ เนี่ย ต้นบักนาว บักนาวแป้นจ้ะพี่น้อง ปลูกซ้ำนี่ ถ้าเขาอยู่ ถ้าเขาเป็นลูกนั่นก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วจ้ะ เนี่ย ต้นมะนาวเนาะ ตัวนี้นี่ ต้นมะกรูดจ้ะ ปลูกไว้ต้นหนึ่งเนาะ ปลูกไว้กิน คือปลูกแบบว่า ให้เฮาบ่ต้องไปหาซื้อแล่นหาไสนะ ก็ปลูกไว้กินจ้ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ คือแบบบ่อยู่ดน ต้นนี้ปลูกปีนี้จ้ะพี่น้อง มันสิมีอยู่สามอย่างเนาะ ที่แม่ทิพย์ปลูกปีนี้ก็คือนี่ล่ะ ตอนแรกแม่ทิพย์ว่าจะได้ปลูกแค่ต้นเดียวคือต้นนี้ บัดนี้ผัดไปเห็นต้นเลมอนต้นนั่น ก็เลยซื้อมาปลูกเป็นต้นที่สอง ที่ปลูกปีนี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ดอกไม้อยู่หน้าบ้าน เป็นอย่างที่สามจ้ะพี่น้องที่ปลูกปีนี้เนาะ เนี่ย ไปต่อ เนี่ย พี่น้องมึงเนี่ย ต้นแก่นตะวัน แม่ทิพย์เอาหัวเขามาจากอเมริกาแม่จ้ะ มากิน เอามากินได้จ้ะ บ่ได้ตั้งใจสิมาปลูก พอกินหมดแล้วนะจ้ะ เหลือเศษเขา เศษมันแตกมันหักจั่งซี้แม่จ้ะ แม่ทิพย์เอามาเสียบไว้ขึ้นแม่จ้ะพี่น้อง ขึ้น นี่คือต้นแก่นตะวันจ้ะ กำลังขึ้นมึงเนี่ย ต้นแก่นตะวัน บัดนี้กะ แก้วมังกร แม่ทิพย์ก็เฮ็ดค้างให้เขาเนาะ เนี่ย เตรียม คือเตรียมไว้อะจ้ะ ค้างเขา เฮ็ดเตรียมไว้ให้เขา นี่เลยจ้ะ นี่อีกต้นหนึ่งแก้วมังกร มึงเขาขึ้นใกล้จะฮอดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ว่าก่อนแม่ทิพย์จะไป แม่ทิพย์ต้องได้เอาเขา อันนี้อยู่จ้ะ เขาขึ้นเร็วๆ เนี่ย เพราะว่าเขาได้น้ำเต็มที่ช่วงนี้ แม่ทิพย์อยู่จ้ะ เนี่ย แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขาพร้อม บัดนี้มาต้นนี้จ้ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นเลมอนคือกันจ้ะพี่น้อง ต้นเลมอน แต่เป็นพันธุ์ใบด่างเนาะจ้ะเนาะ ต้นนี้น่ะ หนอนหลายหลายพี่น้อง แม่ทิพย์ฉีดสองสามเทื่อแล้วจ้ะ เจอตั้งแต่หนอนแล้วมันเจออีกแล้วบ่ สองสามเทื่อแล้วที่แม่ทิพย์ฉีดนะจ๊ะ มีทั้งโตใหญ่โตน้อย ทั้งโตใบ โตเขียว โตน้ำตาลพี่น้อง หนอนจ้ะ เนี่ย เป็นใบด่าง แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามันเป็นลูกอยู่ว่าซั่นว่า เลมอนที่เป็นลูกสีเหลืองอะจ้ะ ไปต่อค่ะ ตัวนี้ก็เป็น แก้วมังกรอีกต้นหนึ่งนี่กำลังขึ้นใกล้แล้วเหลือประมาณคืบหนึ่งก็จะถึงแล้วเนี่ยก็จะถึง ให้เข้าข้างบนนี่แหละ ช่วงนี้เขาจะเริ่มเติบโตดีเพราะว่าอยู่ เมทีบอยู่เมทีบรดน้ำเสมอ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งจ้ะพี่น้องมึงเขาขึ้น มึงเขาขึ้นใกล้แล้วคือกันจ้ะพี่น้องมึง เนี่ยม้วนนี่ก็ตากออกมา ถ้าเมทิบอยู่นะบ่ต้องห่วงจ้ะ ต้นไม้เมทิบนี่ ดูแลอย่างดี เนี่ยจ้ะ แล้วก็มาตรงนี้ มึงพี่น้อง ต้นมันปู มึงพุ่นนะ ยอดกำลังออกยอด กำลังฟื้นจากเป็นเพียแม่พี่น้อง แม่ทิพย์อ้อไอ้นั่นมาฉีดกำลังฟื้นนี่เห็นบ่จ้ะ นี่ยังน้ำดำเนี่ยเห็นบ่ เขาเป็นเพียงสิจ้ะ ดำๆเนี่ยเห็นบ่เนี่ย แม่ทิพย์ฉีดกำลังฟื้นนี่ พุ่นยอดเขา เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอีกแล้วเป็นเพียดีคัก เดี๋ยวสิเดี๋ยวมาฉีดอีกจ้ะพี่น้องเนี่ยเป็นดอกเขา บัดนี้ก็สิไปเลาะฟังพุ่นจ้ะพี่น้องมึง ยอดเขากำลังเป็นนั่นงามงามจ้ะ นี่ เดี๋ยวไปเลาะฟังผลต่อจ้ะพี่น้องฟังต้นกล้วยม่วงพี่น้อง ต้นบักม่วงปีนี้บ่จับพี่น้อง เป็นดอกบ่จับเพราะว่ามันล่มไหมจ้ะ บ่ค่อยจับเลยปีนี้จ้ะ เพราะว่าล่มแห้ง ดอกร่วงเมื่อจ้ะ ไปต่อนะจ้ะเนาะ มาเลาะฟังทางนี้ ต้นนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่มึง ไอ้ลูกเขาขึ้นดีดีแม่จ้ะพี่น้องมึงไง ต้นนี้เป็นต้นกล้วย กล้วยหอมจ้ะ เนี่ย ต้นนี้ก็ ลูกขึ้นดีอีหลีจ้ะพี่น้อง ต้นนี้เป็นต้นกล้วยน้ำว้าจ้ะ เนี่ยต้นนี้แม่ที่ปลูก แม่ที่ปลูกจ้ะ ต้นนี้ก็อีกบ่ดนดอกจ้ะเดี๋ยวก็เป็นลูกจ้ะ เดี๋ยวก็ออก ปี มึงติเลยจ้ะพี่น้อง อันนั้นเขา ลูกเขาไหมจ้ะ แตกกิ่งก้านโอ้แตกลูกเต็มเลย นอแตกนอ นี่บานี่ มึงแน่พี่น้อง เป็นหวีแล้วจ้ะ เป็นเครือแล้ว นี่เครือแรกจ้ะพี่น้อง กล้วยเพิ่งจะได้ปีเดียวจะเป็นเครือล่ะเห็นบ่จ้ะ เขาสมบูรณ์ไหมจ้ะพี่น้องเขาสมบูรณ์มันเขากำลังเป็นเครือ ก็สิบ่ได้กินคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง คันสิได้กินก็สิได้กินตั้งแต่นี้เขา อันนี้เขาสิมาตัดอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ยังพันหูว่าสิเฮ็ดหยังกิน ก็เลย เอาไว้ก่อนเนี่ย ตัดไปจิ้มแจวอยู่จ้ะ นี่เลยเครือเป็นแล้วเครือหนึ่งจ้ะพี่น้อง แฟนเห็น แฟนว่าอุ้ยดีแท้ว่าซั่นว่าเป็นแล้วว่าซั่นว่า นี่มึงติล่ะ เขาออกหน่อไหมจ้ะหน่อดีดีเป็นหน่อหลายจ้ะพี่น้อง กล้วย ไปต่อนะจ้ะเนาะ เมืองไกลเขามาคุยมาเคลียร์ แบบว่า เพิ่นตัดหญ้าแล้วเพิ่นก็มาปกหน้าดินไว้ให้มันซุ่มนะ ไก่เขามาเคลียร์เพราะว่าแม่ทิพย์ รดน้ำนะจ้ะมันซุ่มเขาเลยมาเคลียร์ ตัวนี้เพิ่นปลูกให้ก็สิเป็นไอ้นั่นคือกันล่ะจ้ะเป็นกล้วยหอมคือกัน เพราะว่าเพิ่นปลูก เนี่ย บัดนี้ต้นนี้เป็นกล้วยน้ำว้าอยู่เพราะว่าแม่ทิพย์ปลูกต้นนี้ เป็นกล้วยน้ำว้าอยู่ นี่เลย บัดนี้ก็มาต้นนี้ มึงติล่ะจ้ะพี่น้อง เขาออกลูกเขาออก หน่อหลายหลายจ้ะงามพร้อมไหมสมบูรณ์พร้อมหน่อเขาอะ ต้นนี้ก็เป็นน้ำหอมเป็นกล้วยหอมคือกันจ้ะพี่น้อง ที่เพิ่นมาปลูกให้เนาะ บัดนี้ก็ มาหม้องนี้ ตัวนี้ เป็นต้นมะขามหวานแต่ว่าแม่ทิพย์ตัดยอดเขาออก พยายามคุมบ่ให้เขาขึ้นสูงนะจ๊ะ เนี่ยก็เลยตัดยอดเขาออก เป็นต้นมะขามหวานจ้ะให้เขาแบบ เตี้ยแหน่จักหน่อยนะนี่ กำลังงามขึ้นอีกจ้ะมึงเขาแตกยอดเต็มเลยพุ่นนะ ขึ้นใหม่ตัดออกขึ้นใหม่ นี่เลยจ้ะ บัดนี้ก็ ต้นขนุนพี่น้องต้นขนุนนี่ก็ เกือบถึง2 เมตรครึ่งแล้วเด้อจ้ะ กำลังใหญ่ จังว่าไอ้ ต้นไม้แม่ทิพย์กำลังใหญ่เลยจ้ะพี่น้องนี่ แม่นเมิดเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเมืองดอกไม้หน้าบ้านจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะจ้ะ ต้นนี้ก็เป็นดอกชบาเนาะที่แม่ทิพย์ปลูกลงไปแล้วรู้สึกว่าจะมีมดนะแม่ทิพย์ก็เลยเฮ็ด แนวมาสีดไล่มดแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ยรู้สึกว่าจะมีมดรบกวนเขาเห็นบ่จ้ะ นั่นน้ำดำนะคือมดจ้ะ เป็นต้นชบา อย่างนี้ ลมมันแรงแรงดูสิ ไอ้นี่หมดเลยดอกเขา มดจ้ะพี่น้องมึงมดแดงซ้ายเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้ มันก็ต้องสีดออกบ่สีดบ่ได้เด้จ้ะ นี่ก็สิเป็นเพลี้ยแม่จ้ะพี่น้อง มีหนอนพร้อมมึงมีหนอนพร้อมเห็นบ่หนอน หนอนพอดีเลย เดี๋ยวสิสีด มึงต้นนี้พี่น้อง มึงมดต้นนี้เต็มเลยพุ่นน่ะมีแต่มด เนี่ยเริ่มเป็นเพลี้ยแล้วเพราะว่ามดมาเพลี้ยก็มานำ เห็นบ่จ้ะ นี่เลยจ้ะ จังสีเริ่มเป็นแล้วเนี่ย เนี่ย งูแม่จ้ะพี่น้องเพราะว่า อยู่นี่เพิ่นมันดินมันแบบว่า เพิ่นผสมปูนเฮ็ดหยังเพิ่นก็เอาเทลงนี่นะ ช้ากว่าหมู่แต่ว่าขึ้นอยู่ใหญ่อยู่แต่ว่าหั้งช้ากว่าหมู่ช้ากว่าฝั่งทางพุ้นจ้ะพี่น้อง ไปก่อนนะคะเนาะคลิปนี้เนาะแม่ทิพย์ไปก่อนจ้ะ บ๊ายบายนะคะ อัปเดตสวนจ้ะพี่น้อง